สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโควิด -19 นะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกเจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสด้วยนะครับผมแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับจากคนอื่นประมาณสัก 1 เมตรนะฮะหรือว่าเนี่ย1ชั่วมือนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผมถ้าคิดถึงผมก็ ขอให้มีผมอยู่ที่บ้านนะครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วก็ รักเรามากๆนะ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ตั้งใจเอาไว้นะครับขอให้ปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลล้างมือด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดกำลังเหมือนจะกลับมาอีกแล้ว ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ 2021 นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับสำหรับทุกๆคน ขอให้ทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ ปลอดภัย โรคภัยอย่าได้มานะครับ อย่าลืมครับไปไหนก็พกแมสพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนคลับทุกคนนะครับปี 2021 นะครับอยากให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับผมยังไงก็ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม 2021 นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองนะครับผม แล้วก็ขอให้โควิดมันไม่กลับมาหาพวกเราหนักเหมือนครั้งก่อนนะครับ ขอให้มันหายจากพวกเราไปเร็วๆนะครับ เราจะได้มาเจอกันตามงานอีเวนต์ต่างๆ บ่อยขึ้นนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ Happy New Year
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้เจ๊อยากจะขอให้ทุกๆคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนก็ระวังตัวด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ
สวัสดีครับเดินตังเองนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้สมหวังนะครับผมไม่มีอะไรจะให้นอกจากหัวใจที่มีให้คุณ Happy New Year ครับบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังด้วยนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับ plan ปีใหม่นี้ทุกคนก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับผมตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้บรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับผมขอให้โชคเข้าข้างทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันปีใหม่นะครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับอะไรที่ไม่ดีที่รู้สึกว่าขัดใจนะครับก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม Star Hunter Entertainment นะครับแล้วก็ Superboy รวมถึงพี่ๆ BKC แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมในปีหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดเนี่ยขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมการค้าทำอะไรนะครับผมขอให้ขึ้นนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาไปทุกเรื่องนะครับ ไว้เจอกัน
สวัสดีครับอิสแลงกี้ครับ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ปีต่อไปก็เป็นปีที่ดีเรื่อยๆไปนะครับ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮงๆรวยๆครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีวันปีใหม่ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับเจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้าแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีในปีที่แล้วนะครับก็ลืมมันไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองด้วยอย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากเวลาไปไหนนะครับเพราะว่าโควิดก็สำคัญเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขนะครับ ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสและพกเจลไปด้วยนะครับ